โมฟิกตายบอกเลย อีดับเบิลคิวครับ โอ้ยยกมาได้อ่ะมันกดอันติมาดิ เก็บสามนะมาดิมาดิ อะไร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  <laughs> ตัวนี้มึนจัดบอกเลย บูนาคอร์ดนี่ไม่ต้องเอา อันนี้บ่ต้องครับตัวเนี้ย <laughs> หนึ่งสองพอ กราบสวัสดีครับอยู่ผม ยี่สิบสี่ เค นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นคริสซี่ยืนกลางนะครับผมรุ่นก็เป็นเทมของร่างแฟงนะผมขึ้นไว้ให้นะครับ อยู่แรงค่อนต้นๆนะครับผมยังมัวไปใช้เลยดาวดาววนจังเลยต้นที่สั่นนะ โอ้ตกกระจายเว้ย บัตรไหนเบิดได้นะ อู้เด็กฟ้ามันใช้ด้วย สยองกึ๋มเลย บูมสติ๊กนะครับสินแหละ อีดูแน่นั่น ลอยเลยงี้ จิตสัมผัส ร้อนครับ มันไม่ได้อยู่ในปุ่มเลย โดน คลิปกลางไม่ได้เอาเลยครับแบบ อย่างแค่ลีจะจัดเลยตอนเนี้ย รวมสติ๊กได้แล้วครับ จัดเลือดละกันถิ่นที่สอง เอาเว็บกลางหน่อยละกัน มันบ่มีหลังนะ น่าเล่นจัด บ่ฟิกตายบอกเลย อีดับเบิลคิวครับ โอ้ยยกบ่ได้อ่ะ มันกดอันติ มาดิ เก็บสามนะ มาดิ มาดิ อะไร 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 <laughs> ตัวนี้มึนจัดบอกเลย เออกลับเลยงี้ แทงเอาเลือด อ่า ออกแบบดูเลือดมายื้อไฟดีนะผมว่า เปิดอันติยาวๆไปเลยครับ บนหาสกิลใส่เฉลี่ยมันเลยอะ เอ้ย แก๊กแก๊ก เกิน เที่ยวโดนนะงี้ ค่อยๆเล่นเลี่ยงเที่ยวเลยกันครับ เพิ่มความแรงละกันมงกุฎ ดีสกิลเดียว สยองเลย สยองเลยชุดเดียว โอ้โห เรียบร้อย เวลาก็ไม่ได้ โอเค ยังไงเวลาด้วย ขอได้ไหม <laughs> ยกเอาเลยละกัน มาดิ มาเกลียดิ มาดิ อันติยี่สิบกว่าวิเองครับ เฮ้ย เดือดกันอีกแล้วอะ ยกลอยดึงๆเลย เฮ้ย สวย ยังได้เทรนอยู่นะ ตีคู่ดาวเร็วจริงครับ เล่นได้นะ ผมแบบจะมีอันตีแล้วไง มันอาจจะเข้าเทวไว้นะคอร์ด รออันตีมันหมดเราค่อยยกก็ได้ โอ้แท็กกลางเลยเหรอ นี่ได้อีกแล้ว ไม่ต้องเอา บูนาคอร์ดนี่ไม่ต้องเอา
แตกต่างกันกับปีหกปีปีผ่านมาอยู่บ่วะ
อันนี้บ่ต้องครับตัวเนี้ย <laughs> หนึ่งสองพอ
หกสองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาดิ อุ้ย ยกบ่ได้อะ สแต็กที่สี่
ปีนี้ สภาพอากาศแตกต่างกันมากเลย
เออ โดน อันตีสู้ด้วยอะ ยกโดนครับรอบนี้เรียบร้อย สยอง เขามาแล้วนะคอร์ด อุ้ย สกิลบ่โดนเลยอะ อืม ต้องเอาข้องครับ ลองตู้แข็ง เจ็บหนักบ่เนี่ย บ่หนักนะ เกือบครึ่งหลอดอยู่ ยกเอสูด้วยเลย โดดสวยจัดเลย
อืมอืม มันเหม็นจะหอมไปเปลี่ยนน้ำโอ้สมพักเต็มเลยมันหอมเลย
ป้าเข้าไปไหนอะ
ลงไล่ทำไม กินมันกินได้ไหม
กันเก็บเลนเลย เอาดิแบบแดง
หาให้ว่ามากินเลย มันจะกินยังไง
หาเงินซื้อจอเกาะกันครับ ได้แหละ มา โดนดิเดินงี้ ไปแล้วผมผมมีเลือดแล้ว เจ้าจะตาย มาไว้แล้วผมกราฟก่อนละเน็ตกระปิงด้วย สวย สแต็กสามสแต็กเบิร์ด จีจีครับผมสวยจัดเลย ประมาณนี้นะครับคิดสี่นะเอาแบบใจดาเมจง่ายเนี่ยนะแจกดึงโดนกับครับดึงโตเลยครับ โอ้เกือบตัวคอนนะผม เล่นทั้งวันดาวเท่าเดิมเลยดาววันจริงๆครับตัวนี้สั่นเนี่ยไม่ไหวอ่ะ
ร่อนนั่น แผ่นละแผ่นละแผ่นร่อนร่อนแบบนี้
เอ็ม วี พี เฉยเลยเอ้าบัตรไม่ได้เลย
ร่อนร่อนอยู่ในร้านอยู่ในร้าน แผ่นล่างเราสังกะสีใหม่นี่แต่
ขาสิบสองตายสองนะครับแอซิดมาหกนะ
น้อยนั่นก็บ่ได้เอามาเนี่ยบ่ได้มาขายแล้วก็
อ๋อบัตรขาน้อยกว่านะก็น่าจะได้เด่นนะ แต่ว่ามันเป็นจัดเลยนะดาเมจแสนเอสเลยครับผม ไปแล้วครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาลงแรงให้ดูอีกนะครับผมคลิปหน้านะถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์นะครับผม เจอกันครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับเจอกัน